สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านเลยนะคะ เรามาดูข่าวดีครั้งใหญ่นะคะที่ร้อนแรงของชาวราศีธนูกันดีกว่านะคะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีธนู ข่าวดีอันร้อนแรงครั้งใหญ่ของชาวราศีธนูกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ ใบแรกเลยค่ะ มามะ Queen of Wands คุณรู้ไหมว่าคุณ ว้าว Knight of Cups Ten of Pentacles Queen of Cups ค่ะ บอกเลยค่ะ ใบแรกก็เป็นในเรื่องของพลังของคุณยิ่งใหญ่มากๆ ชาวราศีธนูคุณธาตุไฟอยู่แล้ว คุณรู้ไหมว่าคุณมั่นใจ คุณมีความมั่นใจในตัวเอง คุณมีความเซ็กซี่ คุณมีเสน่ห์ คุณมีความเชื่อมั่น คุณมีความอีโก้ คุณมีพลังในตัวเองมากๆนะคะ ไม่มีใครพังทลายพลังของคุณได้เลย เรียกได้ว่าเป็นราชินีไม้เท้าที่ทรงอำนาจ เป็นคนที่ active ตัวเอง เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนมั่นใจในตัวเอง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยไฟแห่งการทำงาน ด้วยไฟแห่งความขยันหมั่นเพียร ด้วยไฟความทะลุจริงจังกับตัวเองมากๆเลย เรียกได้ว่าเสน่ห์มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ บางอย่างภายในใจของคุณ บางอย่างที่คุณกำลังคิด บางอย่างที่คุณกำลังสร้างสรรค์ในตัวเองนั้นน่ะ สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณนั้นนะคะ มันทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ธุรกิจ แล้วก็การเติบโต คุณต้องมั่นใจในตัวเอง คุณต้องมั่นใจว่าคุณทำได้ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง คุณต้องใส่พลังในตัวเอง คุณห้ามที่จะหมดไฟในการทำงาน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟในการทำงาน แสดงว่าคุณอยู่ที่เดิมๆมากเกินไป เพราะ energy ของคุณมันเป็น Queen of Wands ที่แบบ ฉันต้อง active ตัวเองนะคะ ฉันต้องออกไปทำสิ่งใหม่ๆ ฉันต้องออกไปหาแรงบันดาลใจ ถ้าคุณหมดไฟในตัวเอง คุณต้องหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ออกไปหาสิ่งใหม่ ออกไปหาธรรมชาติ ออกไปหาผู้คน ออกไปดื่มกาแฟอร่อยๆ ที่ไหนสักที่หนึ่ง คือสร้างพลังของคุณ สร้าง passion ของคุณนะคะ เพราะว่าไฟแห่งความสุขของคุณ ไฟแห่งความรักในตัวตนของคุณ ไฟแห่งความ มุ่งหวังในตัวตนของคุณนั้น สิ่งที่คุณรักตัวเอง สิ่งที่คุณเคารพตัวเองนั้น จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ จะนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จ ที่จะได้จับเงินก้อน ได้จับเงินล้าน ได้จับของชิ้นใหญ่นะคะ ได้เปลี่ยนฐานะของคุณแบบมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ Ten of Pentacles คุณรู้ไหมว่าเงินกำลังเข้ามาหาคุณ คุณกำลังมีบ้าน คุณกำลังมีทรัพย์สิน คุณกำลังมีอสังหา คุณกำลังอยากที่จะต่อยอดอะไรบางสิ่งอย่างนะคะ ไปในทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งนี้วันนี้คุณอาจจะมองอะไรบางสิ่งอย่างที่มันทำในตอนนี้เวลานี้ แต่ในอนาคตของคุณ คุณวางแผนไว้แล้ว คุณวางแผน ไกลมากๆแล้ว ทั้งเรื่องสุขภาพเอ่ย เรื่องของการเงินเอ่ย จะเอาเงินไปต่อยอดอะไร จะทำให้ มี passive income เข้ามาได้ยังไง เรื่อง การเดินทางของคุณเป็นยังไง ความสุขของคุณคืออะไร intuition ของคุณบอกว่าคุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณจะต่อยอดไปทิศทางไหน มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณมีพลัง สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณนั้นนะคะ ออกมาจากไอเดียของคุณจริงๆ ออกมาจากสิ่งที่คุณสร้าง ออกมาสิ่งที่คุณตั้งใจ เพราะว่าความรักตัวเอง ความที่คุณเคารพตัวเองและให้เกียรติตัวเองนะคะ การตกหลุมรักตกเสน่ห์ ตกหลุมรักตัวเองนะคะ แล้วก็หลงเสน่ห์ในตัวเองนั้นนะยิ่งทำให้คุณได้มีเงินเข้ามา มีความร่ำรวยเข้ามานะคะ มีความเก่งในหลาย ๆ ด้านที่คุณอยากที่จะทำไปให้ได้ แล้วคุณกำลังที่จะ ต่อยอดในเรื่องของอาชีพการงานความสำเร็จนะคะ ได้สิ่งที่คุณต้องการ Queen of Cups จงเชื่อใน intuition ของคุณ ไม่ว่าคุณจะกำลังรู้สึกว่าลังเลกับอะไรอยู่ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณออกมาจากอาการลังเล ออกมานั่งคิดอะไรทบทวนกับตัวเอง ออกไปสู่ธรรมชาติ เชื่อใน intuition ของคุณว่าสัญชาตญาณของคุณนั้นน่ะกำลังบอกอะไร คุณต้องทำสิ่งนี้นะ คุณต้องเริ่มทำสิ่งนี้นะ คุณต้องออกไปสู่สิ่งนี้นะ คุณจะต้องออกไปสู่ธรรมชาตินะ หรือว่าวันนี้คุณจะต้องออกไปหาผู้คนนะคะ เพื่อที่จะไปดึงดูดแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆของคุณ intuition ของคุณกำลังบอกคุณ สัญชาตญาณของคุณกำลังปลุกคุณให้ตื่นขึ้นมาจากสิ่งที่คุณรอคอยและค้นหานะคะ คุณจะได้ มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ บั้นปลายในชีวิตแบบมั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จ มีทุกอย่างพร้อมเพรียบพร้อมมากๆเลย ถ้าวันนี้คุณเริ่มที่จะใส่ใจในเรื่องของ ความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น เพราะว่า Queen of Wands ก็คือไฟ นะคะ ธาตุไฟใช่ไหมคะ ราศีธนู The Sun นั่นเอง หมายถึงว่า เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำ และยิ่งคุณรู้สึกว่า ทำงานเก่งขยันขันแข็ง คุณยิ่งมีสิ่งที่คุณอยากที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดั่งใจที่คุณต้องการแน่นอน แต่ว่ามันต้องมีพลังในตัวเองมากๆ คุณอาจจะเป็นผู้นำอาจจะเป็นคนที่เปิดธุรกิจเยอะแยะมากมาย แต่ว่าสิ่งนั้นมันจะทำให้คุณได้ มองหาตามหาความสุขอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองเช่นกัน คุณอาจจะออกจากความวุ่นวายอะไรบางอย่างไปสู่ความสงบสุขในตัวเอง ตามหาความจริงบางอย่างที่ intuition ของคุณอยากที่จะเปลี่ยนเหมือนกับว่าบางอย่างในตัวตนของคุณ มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ในบางสิ่งที่ทำให้คุณได้ เข้าถึงความสงบสุข ของตัวเองมากขึ้น นิ่งมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้นนะคะ แต่ พลังแห่งไฟของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ ได้คิดงานออก create งานออกนะคะ แต่ intuition ความสงบสุข ความสุขของคุณจะนำพาให้คุณได้เข้าใจมุมมองอะไรใหม่ๆ ต่อยอดอะไรใหม่ๆในชีวิตนั่นเองค่ะ และคุณจงเชื่อมั่นว่า ความรักของคุณที่คุณจะได้เจอ จะเป็นความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่ ความรัก ที่ระยะยาวที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ ไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆเล่นๆแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาจีบคุณ เข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณ ให้คุณมองยาวๆนะคะ เป็นเพื่อนเป็นอะไรไปก่อนเลย คุยไปเลย เพราะว่า มันจะไม่ได้เป็นความรักที่มาเร็วแน่นอนนะคะ มันเป็นไปอย่างช้าๆแบบผู้ใหญ่นะคะ Nine of Cups ค่ะ จะมีใครเข้ามาจีบคุณสารภาพรักสารภาพความในใจ หรือว่าจะมีใครเข้ามาชอบคุณมากเกินกว่า1คนก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีใครที่เป็นคู่ชีวิตของคุณแล้วในตอนนี้ที่คุณเจอแล้ว อาจจะได้ เขาอาจจะพยายามทำอะไรที่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะค่ะไปต่อในระยะยาวได้นะคะ แต่ว่าต้องใจเย็นในความรักนะ ห้ามใจร้อน เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขา friendly ดูดีมีเสน่ห์และมีความพร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะรัก support ดูแล แต่ว่าเหมือนเขายังไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณเจอเขา ไพ่ใบนี้จะออกมา The Magician อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ ใจเย็นคุยกันไปก่อนเลยในเรื่องราวของความรัก ถ้าไม่ใช่ ว้าว Two of Cups เกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่ สัญชาตญาณของคุณจะบอกว่าคุณจะรู้สึกระแวง คุณจะรู้สึกระวัง คุณจะไม่เชื่อ และจงเชื่อใน intuition ของคุณ ถ้าคุณรู้สึกระแวงระวังนะคะ เพราะว่า ความรักที่คุณจะได้เจอเป็นความรักที่เป็นหุ้นส่วนชีวิต คู่ชีวิตกัน มีทัศนคติไลฟ์สไตล์ที่เป็นไปทางเดียวกัน เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน มีมุมมองที่สอดคล้องและคล้ายกันในบั้นปลายชีวิตแน่นอน แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขด้วย ไว้ใจซึ่งกันและกัน เชื่อใจไว้ใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสุข ในตัวเอง ไม่กอบโกยถามหาความสุขจากบุคคลรอบข้างนะคะ เป็น energy พลังงานที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมากๆจริงๆ The Magician Two of Cups พลังงานความคิดถึงของใครบางคนส่งมาหาคุณ คุณอาจจะ คิดถึงใครในช่วงนี้ คุณอาจจะรอคอยใครในช่วงนี้ หรือคุณอาจจะรู้สึกแปลกๆอะไรในช่วงนี้กับตัวเอง หรือว่าคุณอาจจะฝัน ถึงใครบางคน หรือว่ารอคอยใครบางคนนะคะ เรียกได้ว่าสิ่งนั้นกำลังสะท้อนเรื่องของ Two of Cups Soul Connection หรือว่า Soul Contract เข้ามาหาคุณ ถ้าอะไรเป็นคนที่ใช่ เป็นคู่แท้คู่ที่ใช่ ทุกอย่างมันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณและเขาทดสอบกันเกิดขึ้น หรือ DY ทดสอบระหว่างคุณและเขานั่นเอง ไม่ต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์เลย เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณและเขามาพบเจอกันนะคะ แต่ไม่ว่าคุณกำลังจะคุยกับใครหรือว่าพูดคุยกับใครออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ คุณจะต้องตระหนักในเรื่องของมิจฉาชีพให้มากที่สุด อย่าไว้ใจเชื่อใจใครง่าย Four of Pentacles จงหวงแหนทรัพย์สมบัติของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินสุขภาพเวลานะคะ แล้วก็การให้เกียรติตัวเองนะคะ ส่วนตัวของตัวคุณเองต้องเป็นแบบนั้นมากๆเลย 1 2 3 4 คุณจะวางแผนอย่างไร เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะเดินอย่างไรในทุกๆวัน มันจะเกิดการ Five of Wands นะคะ เกิดเรื่องราวเกิดประเด็นเกิดขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นใจเย็นนะคะ The Hangman ในช่วงนี้ใจเย็นๆนิ่งก็นับหนึ่งให้ถึงพันนิ่งได้นิ่ง แล้วถ้ารู้สึกว่าใจร้อนก็ถอยออกมาก่อนนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตกผลึกบางอย่างก่อนแล้วค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆคุย ค่อยคุย ค่อยเจรจา อะไรที่ร้อนหรือว่ากำลังเถียงกับตัวเองอยู่ตอนนี้นะคะ สู้กับตัวเองอยู่ก็หยุดก่อนนะคะ หยุดให้ตัวเราเองสงบก่อน แล้วเราค่อยตัดสินใจ ค่อยเริ่มต้นสิ่งนั้น หรือว่ากำลังที่จะแบบ มีปัญหามีประเด็นกับใครข้างนอก ก็นับหนึ่งให้ถึงพันใจเย็นค่ะนะคะ The Hangman การตกผลึกทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ อาจจะมีใครเข้ามาหยิบยืมเงินคุณนะคะ หรือว่าคุณจะต้องจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินใหม่ในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ Four of Pentacles มีรายรับก็ต้องมีรายจ่ายนะคะ ใครอยู่ไกลคิดถึงคุณนะคะ soulmate เนื้อคู่ของคุณฝันถึงคุณรู้สึกถึงคุณ แล้วก็ no ค่ะ The situation will improve นะคะ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้น ถ้ารู้สึกว่าสถานการณ์อะไรมันไม่ดี หรือว่ามันกำลังจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามแต่ใจเย็นไว้อย่างที่บอกไปค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านพ้นเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนปังๆประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ